สวัสดีค่ะนักศึกษา สวัสดีค่ะนักศึกษาที่น่ารักทุกคนนะคะดิฉันนางสาวยุพาพรวงศ์ละครครูกศน.ตำบลเหล่าบัวบานและ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจุฑาทิพย์ผู้ตื่นนะคะ ชื่อเล่นว่าครูเบลนะคะ อยู่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนตำบลหนองสอนค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาเรียนออนไลน์นะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์รหัสวิชาพว21001เรื่องสารและการจำแนกสารค่ะขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่นะคะคุณครูเบล
ค่ะ เอ๊ะ ครูก้อย ทำไมน้ำแข็งมันถึงละลายล่ะคะ
อ๋อจริงด้วยค่ะต่อไปเราจะมาเข้าสู่บทเรียนนะคะเรื่องสารค่ะ
เชิญพบรับชมได้แล้วค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา มีตัวตน ไม่มีตัวตน สัมผัสได้ สัมผัสไม่ได้ สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าสสารนะคะ
สสารนะคะมีด้วยกัน3สถานะนะคะนั่นก็คือของแข็งค่ะเราจะเห็นโมเลกุลนะคะเรียงชิดติดกันนะคะอย่างแน่นหนานะคะจนกลายเป็นรูปร่างที่คงที่นะคะยกตัวอย่างเช่นไม้ค่ะหินเหล็กมีทองคำนะคะดินทรายพลาสติกกระดาษน้ำตาลนะคะเกลือแกงไฟฉายและก็ยางรถยนต์ค่ะ
ต่อไปนะคะ สถานะต่อมาคือของเหลวนะคะ ของเหลวโมเลกุลจะเรียงชิดติดกันคล้ายๆกับของแข็งนะคะ แต่ตรงนี้จะสามารถเคลื่อนย้ายซ้ายขวาได้นะคะ ในที่นี้จะอยู่ในส่วนของน้ำ น้ำนม น้ำเชื่อมนะคะ ต่อไปนะคะคือสถานะที่3นะคะ แก๊ส โมเลกุลจะมีลักษณะเป็นก้อนกลมๆ อยู่ห่างกันมากนะคะ แล้วก็เคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็ว เราจะเรียกสถานะนี้ว่าแก๊สค่ะ
เช่นค่ะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะแก๊สไนโตรเจนนะคะแก๊สออกซิเจนค่ะคำถามนะคะสถานะแบบไหนนะคะมีความมั่นคงมากกว่ากันระหว่างของแข็งกับของเหลวค่ะเรามาดูคำตอบกันนะคะคำตอบก็คือของแข็งค่ะเพราะของแข็งมีโมเลกุลที่เรียงชิดติดกันนะคะมีความหนาแน่นมากกว่าของเหลวค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาทำการทดลองเกี่ยวกับเรื่อง อะไรคะ
สถานะของสารค่ะ
ค่ะเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
มาดูวัสดุอุปกรณ์นะคะที่เราจะใช้ในการทดลองนะคะหนึ่งก็คือมีเบสกลีเซอรีนค่ะ สองนะคะมีแม่พิมพ์ค่ะแล้วก็สามมีน้ำเปล่านะคะสี่ค่ะมีหม้อตุ๋นนะคะ แล้วก็ห้าไม้พายค่ะ เรามาเริ่มทำ กันเลยนะคะ นะคะเราก็จะใช้ กลีเซอรีนลงไปในหม้อค่ะ ลงเข้าไปในหม้อตุ๋นนะคะ
กลีเซอรีนที่มันมีสถานะเป็นของแข็งนะคะเราจะนำไปลงใส่ในหม้อนะคะ
รอหลังจากนั้นก็รอให้ กลีเซอรีนละลายนะคะ
นักศึกษาสังเกตไหมคะว่าตอนนี้ค่ะมันมีไอขึ้นมาแล้วนะคะเราเรียกว่า ไอน้ำนะคะ ครูก้อยคะทราบไหมคะว่ากลีเซอรีนมีสถานะเป็นอะไรคะ
อ๋อต้องเป็นของแข็งสิคะ
ใช่ค่ะเมื่อเรานำไปต้มในน้ำเดือดแล้วนะคะ มันจะละลายกลายเป็นอะไรคะ
กลายเป็นของเหลวค่ะ
ของเหลวเราเรียกว่าการหลอมเหลวค่ะ
การหลอมเหลวค่ะ นักศึกษาจะสังเกตนะคะว่า หลังจากที่เราต้มไปสักระยะหนึ่งก็จะมีไอลอยขึ้นมานะคะเห็นไหมคะ
เห็นไหมคะ นี่เขาเรียกว่า ไอ
ไอนำค่ะ
น้้ำค่ะ
ค่ะหลังจากที่กลีเซอรีนนะคะละลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เราก็จะนำกลีเซอรีนขึ้นนะคะเพื่อที่จะไปใส่ในแม่พิมพ์นะคะที่มีอุณหภูมิปกติค่ะ มาดูกันเลย ว่าจะเป็นยังไงนะคะหลังจากนี้ ค่ะหลังจากที่เราจะมาเปรียบเทียบกันนะคะว่าถ้าเราเอานะคะแม่พิมพ์นะคะที่มาใส่ในชามนะคะที่มีอุณหภูมิปกตินะคะกับ ชามที่มีน้ำแข็งลงไปนะคะว่าอันไหนจะมี สบู่จะแข็งเร็วกว่ากันนะคะเรามาดูกันเลย โอเคอันนี้
อันนี้ในน้ำแข็งนะคะ
ในน้ำแข็งที่ผสมน้ำแข็งลงไปอันนี้เป็นอุณหภูมิปกตินะคะ
อันนี้เป็นน้ำอุณหภูมิปกติค่ะ
เราจะมาดูว่าอันไหนจะมี
อันไหนจะแข็งตัวได้เร็วกว่ากันนะคะ
อันไหนจะแข็งกว่า
หรือโมเลกุลจะแข็งตัวกว่ากันนะคะ
เราจะมาสังเกตกันว่าระหว่างชามที่มีน้ำแข็งนะคะกับน้ำเปล่าธรรมดาสองอันนี้อันไหนจะ
มีการแข็งตัวเร็วกว่ากันนะคะ ระหว่างน้ำแข็งกับน้ำปกติค่ะ
5 minutes later.
เราจะมาดูกันว่าอันไหนจะมีการแข็งตัวเร็วกว่ากันหรือว่าเซ็ตตัวเร็วกว่ากันนะคะ
อันไหนคะครูก้อย
อันไหนเอ่ยดูเราจะรู้แล้ว
อันไหนเอ่ย
ดูสิคะอ๋ออันนี้แข็งตัวแล้วนะคะใช่ไหมคะ อันนี้ยังรู้สึกนิ่มๆอยู่นิดนึงนะคะมาดูอันนี้กัน อันนี้ก็ยังนิ่มนิ่มกว่าอันนี้นิ่มกว่าอันที่มีน้ำด้วยนะคะมาดูอันที่เซตตัวเร็วกว่าปกตินะคะ เดี๋ยวให้ครูก้อยให้ครูเบลแกะแม่พิมพ์มาแกะออกหน่อยสิ โชว์หน่อยค่ะโอ้กลายเป็นสบู่กลีเซอรีนนะคะ
นี่ค่ะ
ที่เป็นแบบนี้เพราะอะไรเรามาฟังคำสรุปกันค่ะ
ค่ะ จากการทดลองนี้นะคะ เมื่อกลีเซอรีนไปโดนความร้อนนะคะ ก็จะกลายเป็นของเหลว เมื่อนำของเหลวนะคะ มาเทใส่ตรงแม่พิมพ์แล้วใช่ไหมคะ เทใส่ตรงแม่พิมพ์แล้วมาแช่ใส่ตรงน้ำเย็น ผลปรากฏว่า กลีเซอรีนจะคายความร้อนนะคะ แล้วก็จะทำให้แข็งตัวเร็วในแม่พิมพ์ค่ะ
เรามาดูกลีเซอรีนนะคะที่อยู่ในแม่พิมพ์อุณหภูมิปกตินะคะเราสามารถแกะได้ไหมเอ่ย
แกะได้อยู่ค่ะนิดนึงนะค่อยๆแกะ
แกะได้แต่ว่า กลีเซอรีนของเรานะคะจะยังคงไม่แข็งตัวเท่าใดนักนะคะ โอเค โอ้ยังเป็นนิ่มๆอยู่ เรามาสรุปการทดลองของที่อยู่ในน้ำปกติค่ะว่าเป็นแบบนี้เพราะอะไรค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะครูก้อยเป็นยังไงคะ
ก็คือนะคะ สาเหตุที่ทำให้กลีเซอรีนแข็งตัวช้ากว่า น้ำแข็งนะคะก็เพราะว่า
ก็เพราะว่าอยู่ในน้ำปกตินะคะกลีเซอรีนจะค่อยๆแข็งตัวนะคะ แต่จะไม่เท่ากับน้ำแข็งนะคะ
สำหรับอันสุดท้ายนะคะ กลีเซอรีนที่อยู่ในแม่พิมพ์ปกติไม่ได้ใส่น้ำหรือว่าน้ำแข็งใดๆเลยนะคะ ก็จะเซตตัวช้ากว่าเพื่อนๆนิดนึง เพราะว่าสาเหตุนี้มาจากเพราะนะคะโมเลกุลที่อยู่ในกลีเซอรีนนะคะ จะเรียงตัวนะคะ จับตัวกันช้ากว่าที่อยู่ในน้ำแข็งค่ะ จากการทดลองนี้นะคะ สถานะนะคะ สามารถเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้ จากของแข็งกลายเป็นของเหลว จากของเหลวกลายเป็นของแข็งค่ะ นอกจากการเปลี่ยนสถานะนะคะ การหลอมเหลวนะคะ ก็คือจากของแข็งกลายเป็นของเหลวแล้วนะคะ การแข็งตัวก็คือการเปลี่ยนจากของเหลวให้กลายเป็นของแข็งนะคะ อย่างเช่นไอศกรีมค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะก็คือการเกิดไอน้ำนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าเมื่อเราต้มน้ำแล้ว เมื่อน้ำมันได้รับความร้อนแล้ว มันก็จะกลายไปเป็นไอน้ำนะคะ ก็จะไปเกาะอยู่ตามส่วนต่างๆของ น้ำนะคะ หรือของหม้อนะคะ เราเรียกว่าการเกิดไอน้ำนะคะ ต่อไปคือการควบแน่นนะคะ ในพื้นที่ที่มีหมอกเยอะๆ มันก็จะมีไอน้ำเยอะๆใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะไปเกาะอยู่ใบไม้ จะเปลี่ยนสถานะจากแก๊สกลายไปเป็นของเหลวค่ะ เราเรียกว่าการควบแน่นนะคะ
ค่ะ มาพบกับการระเหิดนะคะ การระเหิดก็คือการที่ของแข็งกลายไปเป็นแก๊สนะคะ อย่างเช่นเราเห็นในชีวิตประจำวันของเรานั้นนะคะ ก็คือการบูนนะคะ แล้วก็ลูกเหม็นนะคะ เวลาเราเอาไปใส่ห้องน้ำผ่านไปเวลาสักพักหนึ่งนะคะ 2-3 วันผ่านมานะคะ ลูกเหม็นก็จะมีขนาดเล็กลงเล็กลง เนื่องจาก ระเหิดกลายไปเป็นไอค่ะ ค่ะ มาพบกับคำถามข้อที่2นะคะ คิดว่ายาสีฟันนะคะ มีรูปร่างโมเลกุลเหมือนกับข้อใดต่อไปนี้นะคะ ระหว่างของแข็งกับของเหลวค่ะ
ปิ้ง นักศึกษาจะทราบหรือยังคะว่าคำตอบคือของแข็งหรือของเหลวคะ คำตอบก็คือของเหลวนะคะ ซึ่งในยาสีฟันจะมีความเหนียวหนืดนะคะ แล้วก็โมเลกุลนะคะก็จะมีความหนาแน่นน้อยกว่าของแข็งนะคะ ดังนั้นยาสีฟันก็เลยเป็นของเหลวค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ นักศึกษาก็สามารถเรียนรู้ได้หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับสถานะของแข็งของเหลวและแก๊สนะคะ ซึ่งสามารถรู้ได้ถึงระดับโมเลกุลนะคะของแต่ละ ของแข็งของเหลวและแก๊สนะคะ ว่ามีหน้าตาเป็นยังไง และก็สามารถรู้ได้ ว่ามันสามารถเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้นะคะ ทางกศน.อำเภอเชียงยืนของเรานะคะ ขอฝากคลิปการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องสารและการจำแนกสารไว้ให้นักศึกษาได้เรียนรู้ต่อไปนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งใบงานใบความรู้นะคะ แล้วก็แบบทดสอบอยู่ที่ใต้คลิปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ